สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องเที่ยวไปกับยายยาอีกแล้วนะจ้ะ บ่ได้พาไปเที่ยวไสอีกแล้วล่ะ อิตาลีล็อกดาวน์ติดเชื้อหลาย มื้อละ สองหมื่นกว่าพู้นติดเชื้อหลายหลาย เขาก็เลย ให้อยู่แต่บ้าน ไปไสมาไส ไปได้แต่ซื้อกับข้าวล่ะพี่น้อง มามา พามาเข้าครัวตำบักแตงตำแครอท ตำมั่วซั่วไปทั่วแล้วพี่น้อง ผักก็หลายหลาย หมู่เจ้าได้หยังกินน้อ ข้อยก็ได้เส้นหมี่ บ่ได้หุงข้าวมื้อนี้ลืม คาแต่ยาก อากาศก็บ่ดีดอกพี่น้อง หนาว ฝนก็ตก ซีเรียสหลายหาแต่แนวกิน ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ที่กดไลค์กดติดตาม ที่เข้ามาเบิ่ง สิเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวทุกๆบ้านล่ะจ้า แต่ว่า ให้ช้าแหน่เนาะ เว้นระยะห่างจักหน่อย คือโควิดนั่นล่ะ เดี๋ยวมันสิบ่ ปลอดภัย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ติดตาม ช่องน้อยๆช่องนี้ ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ